ไหนอ่ะอ๋อเนี่ยสวัสดีครับทุกคนนะครับผมอยู่กับน้องเย็นใช่ไหม
ใช่
วันนี้เราขับรถไฟ simulator กัน
ใช่นะอย่างแรกก็เต็มไปก่อนนะเดี๋ยว
เอาอ่านป้ายก่อน
ลบ ลบลบลบไปให้หมด
ไปพี่
มาเต็มพร้อมนะทุกคนเต็มพร้อมกับรถไฟยัง
จิพบ หัวใจขามาไม่รู้ ปิดประตูก่อนอย่างเลย
เริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะ
เราจะไปที่ไหน
น่า ไปที่โรงแรมมหานคร ที่แรงที่สุดในโลกแล้วนะ เร็วๆ
แล้วก็
บ๊ายบายเย้ เดี๋ยวไปถึงแล้ว
แล้วก็ ไปคนรอด้วย
ลูกค้าใกล้ถึงแล้วนะ
ลูกค้าจะกระซื้อแล้ว
ถึงแล้ว
ยังไม่รู้เลยว่าลูกค้าหายไปแล้ว
เอ้าหายไปไหนไม่รู้โอ้โห หายไปกันหมดแล้ว แต่แค่ตัวเองคนเดียว วิ่งเร็วที่สุดในโลกแล้ว นี่ เด็ก กับพี่เป็น ตอนนี้พิเศษ ไม่ครับ ทุกท่าน ผมได้เป็นคนขับนะ ไปวิ่งเลยดีกว่า ติดอะไร คือว่าตามหลังพี่จะไปอยู่นะ
ไม่สนพูดไปเลย
ไฟเนี่ยไฟแดงทำไมเนี่ย
เปิดประตูได้ไหม
ไฟแดงมันนานจังเลยเนี่ย รอผมด้วย
ครับพี่สายทุกท่านครับไปได้เลยครับผมจะไปแล้วเหมือนกันอ้าว
คนตายไปแล้ว ยังไม่รู้อ่ะผู้โดยสารคนหนึ่งตายไปแล้ว
รอรถเมล์ รอรถเมล์ simulator นะครับ
วันนี้นะครับ คุณจะไปที่ไหนครับ เราอยู่ที่รถไฟครับ เอาคุณขึ้นรถไปแล้วเหรอครับ สบายนะครับผมไปแล้วนะ การจะขึ้นมา การจะขึ้นมา ขึ้นมา
อุ้ย ทำไมมาเยอะเนี่ย ไม่ใช่
รถไฟกำลังจะมา อย่างรวดเร็ว
ยังไม่เห็นเลยเนี่ย เร็วกว่านี้
กำลังรีบอยู่
เร็วกว่านี้
กำลังรีบอยู่ แต่ก็ไม่ถึงสักที
ยังไม่เห็นเลยเนี่ย
หันไปด้านหลังดิ โอ้เราจะถึงเนี่ย
เฮ้ยจอด จอด จอดอ้าวไปไหน เจอ
มันหยุดไม่ได้อ่ะ
ก็ขยันมันจะลดความเร็วได้มากขึ้น โอ้โหไปสักไกล มาทันหลังไม่ได้
มาเร็วๆครับ ก่อนที่รถไฟจะไปนะ
กลับมาด้วยความเร็วของเต่าครับ ใจจังเอา สวัสดี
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 ขโมย เฮ้ย
จะไม่เห็นแก
เร็ว
นะเดี๋ยวผมขับเองครับ
เร็วๆนะครับก่อนที่รถไฟจะไปนะครับ
ว้ายไปด้วย
เร็วๆนะครับก่อนที่รถไฟจะไปนะครับ
อุ้ยตายครับอุ้ยไปแล้ว
เร็วๆ เดี๋ยวรถไฟหยุดไปรถไฟจะหยุดนะ อี
จะไปด้วยความเร็วของเต่าอยู่
อยู่นี่เร็วๆรถไฟอยู่นี่ จะไปได้เดี๋ยวรถไฟอยู่ด้วยกันเสร็จแล้วก็หนีคนอย่างไปอย่างไม่สงสารนะ
เรียบร้อยปิดประตู
เต่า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  เราไปได้ความเร็วเหนือแสง
เฮ้ยแต่ทำไม
คุณจะไปที่ไหนครับ
ไปกรุงเทพอะเขาทำ ครับ
โอเคครับเมื่อกี้ใครผ่านหน้าเราไป
เอ้า
บายนะคุณ
คนดูออเตอร์ไซค์ เฮ้ยพี่ข้าบุญมาให้ไปไหนได้อะเอ้า
รีบมาหาเรานะรีบมาหาเรานะ
นี่
รถเหรอ ไปเยี่ยวไปเยี่ยวดีกว่าเอารถไฟหาย เอ๊ วันนี้นะคะผมจะไปที่จะไปด้านหลังนะคะ ด้านหลังมีอะไรบ้างนะคะ
น้องว่าอะไรข้างพุ่งค้ารักกันนะครับ ไฟแดงเยี่ยงเนี่ย เอารถไฟข้ามไปแล้ว เดี๋ยวเข้ามาแล้ว เอา5 บาทใช่
ขวางทางดิ
เอา
เห็นตัวไหม เดียว รอด้วย What the อี อีอี อีอี อา เอาหายไปไหนแล้ว
ว่าข้าบุญไปแล้ว
วันนี้เดี๋ยวพาไปที่เมืองอันนั้นนะ เขาจะไปไหม จะไปจะพาไปนะ
สายที่หนึ่ง เลยไปได้ไง โอ้ยสายแปดต้องเข้าไปเลย80เลย80ใช่ไหมเอ้ย
จะออกไปทำไม
เอ้ย ว้ายสายที่หนึ่งไปแล้วโอ้ย10เหรอมันได้เลย แต่ไปได้ใช่ไหม ว้าวสายที่หนึ่งสายที่หนึ่งสายที่หนึ่ง
รถไฟเริ่มเหนื่อยแล้วนะนี่ ไปเริ่มเหนื่อยแล้วเร็วๆหน่อยดี
นึกว่าจะไปด้วยเหรอ เฮ้ยใส่สองใส่สอง
รถไฟอยู่ไกลมากแล้วนะ เดี๋ยวเจส
อุ้ย นี่ดีเซตแล้วก็ขับรถเทนดี้เจอพี่ปลาพี่ด้วย พี่ดูสายที่99ไอ้พี่พูดว่าให้พี่เห็นแล้วแกทำเป็นท่าอยู่นะ รีบขับเร็ว
นะ
พี่จะเต้น
กำลังตื่นเต้นอยู่ใช่ไหมครับ กระบะอย่างรวดเร็วนะกำลังมาชนพี่ Diew นะ พี่ Diew ที่ทางชักก็ได้โดนรถไฟชน
พี่รออยู่
กระบะอย่างรวดเร็ว
ทำไมพี่ไม่เห็น
ทำไมรวดเร็วอยู่ครับ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วหยุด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 ถอยเลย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  มาอีกนิดครับมาอีกนิดมาอีกนิด หยุดครับหยุดครับหยุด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 ไปเลยครับ
หยุดไม่ได้
โอ้ยกดตะคุณตื้อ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  โอ้ ครับ เอือ
ครับ เอือ
บ๊ายบาย ทำเกิดไปกันดู บนหลังคาดีกว่า ตุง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  สายที่หนึ่ง
ยูสังเกตอะไรเรามองที่เรามีตัวฉันอยู่นะ
สายที่สอง
มานะครับ
ก็มาเลยครับ
นี่เดี๋ยวมันกังค้าไปเลยแล้วก็ทำเป็นว่ามาแล้วครับ
สายที่สาม
ไม่ได้หลังดิไม่เดี๋ยว
แล้วไงพี่ขับรถไปแล้วเลยไป
เดี๋ยวรอด้วย เงินรถคันนี้ บ๊ายบาย ไปรอแล้วเด้อ มาเร็วๆ โมฮ่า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  โมฮ่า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 
ไอ้ปืนไอ้
จะรอพี่เดียวนะ มาที่รถได้เลย ก่อนที่เราจะชนด้วยกันแต่ไม่ได้แล้วก็ หายในที่พี่ยังไม่ได้ขอรับอนุญาต
เราจะเกิดด้วยนะ เอฟบีไอ
กำลังวิ่งอยู่ด้วย
แกไหน
อาร์ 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 อาร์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 
เอฟบีไอ อ่ะฮันวันนี้ไปเจ็บแล้วนะครับบ๊ายบาย บายสิ
บาย